คุณผู้ชมคะขยะไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ แต่ปรากฏว่าการจัดการขยะนั้นกำลังสร้างปัญหาให้กับคนกลุ่มหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คสช.มีนโยบายในการจัดระเบียบบ่อขยะทั่วประเทศค่ะ ทำให้หลายๆจังหวัดในขณะนี้นะคะ มีบ่อทิ้งขยะเพียงแค่หนึ่งแห่งเท่านั้นนะคะ เป็นนโยบายที่อาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นคลัสเตอร์ในการจัดการขยะของแต่ละพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ที่อ่างทองกำลังมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าคนในตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เขากำลังเดือดร้อนกับกองขยะนับแสนตันค่ะ ที่ตอนนี้สร้างผลกระทบด้านสุขภาพให้กับพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะที่สะสมเยอะ จนทำให้มีน้ำไหลออกมาจากกองขยะนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของกลิ่นค่ะ ถึงแม้ที่ผ่านมาทางเทศบาล ซึ่งเป็นหน่วยงานในการดูแลพื้นที่จัดการขยะแห่งนี้จะพยายามหามาตรการในการดูแลประชาชน ซึ่งมีข้อร้องเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ปัญหาของชาวบ้านก็ยังไม่หมดไปนะคะ อบต.เทวราชพยายามจะบอกว่าการจัดการของคสช.ในยุคหนึ่งที่ทำให้อ่างทองเหลือบ่อขยะเพียงแค่บ่อเดียวเท่านั้น มันไม่ได้ผ่านการทำประชาคมค่ะ ดังนั้นบ่อขยะแห่งนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายควรที่จะปิดไปซะ แล้วก็จัดการกับขยะนับแสนตันที่ยังคงค้างอยู่ในพื้นที่ให้หมดไป แต่ปัญหาสำคัญก็คือนโยบายนี้กำลังมีทางตันหรือเปล่านะคะ นับตั้งแต่มีการจัดการบ่อขยะที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็ทำให้คลัสเตอร์จังหวัดเนี่ยถูกหยิบมาพูดค่ะ ถ้าจะปิดบ่อขยะในคลัสเตอร์จังหวัดนั้นๆ จะต้องมีเหตุผลมากพอที่จะบอกได้ว่าทำไมต้องปิด ปิดแล้วจะเอาขยะไปทิ้งที่ไหน ยกตัวอย่างที่เทวราชขยะของอ่างทอง เคยเอามาขอทิ้งที่อยุธยาอยู่ในช่วงสั้นๆ เนื่องจากมีปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะเอาขยะจากอ่างทองเอาไปทิ้งที่อยุธยาหลังจากนี้ในระยะยาวๆ คนอยุธยาก็ไม่น่าจะโอเคค่ะ บ่อขยะแห่งนี้จึงกำลังเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้เราเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าคลัสเตอร์ในการจัดการขยะอาจจะไม่ใช่คำตอบของการจัดการขยะในทุกพื้นที่ค่ะ